ดีเป็นพิเศษ <laughs> เขาใส่ตะขอติดมีดของมีดกรีดยางมาลิสาค่ะ ควักออกมาพี่น้อง โอ้ย คันบ่ใส่อันใหญ่ก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง น่ะ โอ้โห เนี่ยพี่น้อง ยางสามมีดค่ะ บางคนถามว่าตะขอเคียงบ่ กะบ่เคียงเด้อพี่น้องเด้อ ดูการไหลของน้ำยางค่ะ เนี่ย
บอกพี่น้องดู ตะขอมันจะใส่นี่ ถ้าเพิ่นอยากได้
สนใจทักแชทหาได้เด้อค่ะเด้อ นะพี่น้อง พอดีนี่ ถ่ายรูป